สวัสดีค่ะ เมย์นะคะจากนอร์เวย์ วันนี้เมย์จะมา โชว์ ผัก โชว์ต้นไม้ ในบ้านผักของเมย์นะคะ ที่ปลูกเอาไว้ กวางตุ้ง ตัดไปขายแล้วสองกระบะครึ่ง มี ถั่วฝักยาวผักชีนี่ มาไม่ได้กิน ไปปล่อยแก่ยาว เริ่มเป็นดอกแล้ว มะเขือเทศปีนี้เยอะมาก แต่อันเนี้ย เมย์จำไม่ได้ว่า อะไรเนี่ย บวบหรือแตงก็ไม่รู้ หรือฟักทอง ใบมันออกมาคล้ายๆฟักทอง ฟักทองเมย์ก็ ปลูกเป็นรอบที่3ค่ะปีนี้ เพราะว่า ปลูกมาแล้วอากาศไม่ดีหนาวมันก็ตาย ขึ้นงอกแล้วก็ตาย ดูกะเพราเนี่ย จะได้กินหรือเปล่าเหอะกะเพรา อันนี้คะน้าทะเล จะรอดหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่า เอาแบ่งมาปลูกไว้หลายต้นแต่ก็ไม่รอด มีมะระ แต่มันมีมะระ มะระขี้นกกับมะระเกษตร เมย์ก็ไม่รู้ว่าอันไหนที่มันเกิด เพราะว่าเมย์เพาะหลายเม็ดมากแล้วมันไม่เกิด อันนี้ ไม่รู้อะไร <laughs> ต้นแค่นี้เริ่มมีดอกแล้วนี่ อันนี้ก็เริ่มพันหลักแล้ว นะคะ ตำลึงเพาะมา เพาะนาน นานจนลืมอ่ะ ไม่รู้ว่าอยู่กระถางไหน มาแอบขึ้นอยู่ ถั่วลันเตาเริ่มเป็นฝักแล้ว นี่ค่ะ ยอดอวบมาก ผักบุ้งปลาหลอมปลาแหลม อันนี้มีผักบุ้งนา อันนี้ผักบุ้งแก้ว อันนี้ไม่รู้ อันนี้ผักบุ้งจีนมั้ง <laughs> นั่นก็จะเป็นตั้งโอฝรั่งนะคะ ตั้งโอฝรั่ง แล้วก็ผักชีลาวต้นหอมแซมนะคะ แล้วก็ มะเขือเทศปีนี้คือเยอะมากหลายหลายพันธุ์ด้วยเมย์ก็ไม่รู้ว่าอันไหนเป็นพันธุ์ไหน อันนี้ แปลงนี้ ตั้งใจที่จะปลูกถั่วฝักยาวและทีนี้ทากมันกวน เมย์ก็เลย เอากระเทียมมาแซม กระเทียมนี่เป็นกระเทียมไทยนะคะ กระเทียมกลีบเล็กๆบ้านเราเนะ่ะ เห็นไหม ในสลัดก็กำลัง อันนี้คือชุดสุดท้ายละ เหลือแบบไม่งามแล้ว ไว้ได้เก็บไว้ต้มเลือดหมูกินเองใส่ต้มเลือดหมูกินเอง โหระพา เมื่อวานนี้ตัดไปใส่ เห็ดต้มน้ำปลา เห็ดกับผักหวานต้มน้ำปลา เลยเด็ดยอดได้โอกาสเด็ดยอดมัน ให้มันแตกใหม่ แล้วก็ โชคดี มีแมงลักมาด้วย มะเขือคนอื่นเขาเป็นดอกหมดแล้ว ของแม่ยังแคะแมะอยู่อย่างเงี้ย เป็นดอกด้วยนะ นี่ เห็นไหมคะ เป็นดอกไหม ออกอันนี้สตรอเบอรี่ อยู่นอกบ้านผักค่ะ ไปเก็บกินไปเรื่อยๆ แต่มันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ อันนี้อยู่บน tower อันนี้อยู่บนชั้นกำลังออก แตกไหลใหม่นะคะ ต้นใหม่ นะ อันนี้ด้านหลังค่ะ ส่วนข้างล่างก็เป็นถั่วลันเตา ดูยอดดิ น่าเก็บไปผัดมากเลยยอด อ้าว อยู่ตรงนี้อีกลูกหนึ่ง นี่ อ้าว ซุก มีซุก แต่อันนี้ยังไม่ค่อยแดงเท่าไหร่ ยังไม่ค่อยแดง